แม่งมีกระเจาะหมูอีกปัตตานี
ถ่ายยัง
สวสวัสดีครับ
อันนี้ทำไมต้องสุด
วันนี้ก็จะมาตำส้มตำกันนะครับอืมอันนี้ก็
ใส่ผงชูรส
ผงชูรสก่อนนะจ๊ะหึ
ผู้หญิงเลย
ว่า
โอเค
มานี่ลูกมาหาแม่เร็วโอ้ยน้องไปกวนลูก
ใส่พริกไปแล้วนะจ๊ะ
พีมมาเนี่ยพีม
อันนี้ตำพริกไว้รอแล้วนะจ๊ะ น้ำตาล
เยอะไป
เอาซอสอันนั้นไงเนี่ยซอสอันนี้ไง
ออกอีก พอเออ
แล้วคนคนครับอืม
แล้วก็ ใส่อะไร ใส่ ใส่ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก ใส่หมดเลยไหม
อ่า ใส่หมดเลย
ไปเลยจ้าเฮ้ยอันนี้ใส่ปลาร้าไปด้วยนะจ๊ะน้ำมะขามเปียก อืมต่อต่อไปหั่นทำไม
อ้าว ใส่น้ำเมา
น้ำมะนาว
ใส่ใส่
มะนาวมะนาวไม่ใช่มะนาว
น้องกิดก็ปาดไอ้อันนี้ใส่
อะไรมะเขือเทศ
นั่นแหละ
ไปมามา
เอาปืนก่อนไป
นาว
ใส่มะนาว
ใส่
โอ้ย
นี่จ้า
เย็ด
โอเค
ต่อไปก็
ใส่มะเขือเทศไป
เห็นไหมว่าเขาทำอะไรกันอยู่
มะเขือเทศจ้า
มะเขือเทศจ้ะ
ใส่หมดเลย
ใส่หมดเลย
ข่าว
เงียบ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 ถ้าไม่เงียบไม่ต้องไปกันเลยนะ
อ่า
ต่อไป
ไม่อยากไป
ใส่อะไรก่อน
อันนี้ก่อนแล้วคนก่อน
เออ คนก่อนใส่น้ำมะขามเข้าไปอีก
เกียด เกียดเกียดพูดกันดีๆหลายคำเลย
นั่นแหละ
อ่าอ่าอ่า
โอเค อ่า แล้วก็คนให้เข้ากัน
ใจเด็กเตือน
อ้าว ใส่หมึกใส่นั่นเลย
ค่อยขับมาเหรอแม่
ใส่หมึก
แม่ขับมา
เออหมึก
แม่ยายตกปลา
เหรอ
อ่า
ครับ
ใส่แตงใส่นี่เลย
ต่อไปใส่แตง
วันนี้จะมาตำแตงนะครับ
คนเดียวแน่ๆเลย
นี่จับแตงนะจ๊ะ
แล้วแม่จะไปรับยายไหมนี่
ว้าว
ไปด้วย
ครกยักษ์
เอาไปรับยายด้วย
เกือบไม่พอนะเนี่ย
เกือบเสร็จแล้ว
โอเค
มาจ้ะ
อ้าว โซโล่เลย
โอ้โห มันใหญ่มากทุกคน
มา
ครกยักษ์ กินทั้งหมู่บ้าน
อ๋อ
ใส่พอไหมเนี่ยถาด
อ๋อ พอไม่พอไม่รู้อ่ะ ใส่ไว้ก่อน
เดี๋ยวเธอรู้ว่าคนให้มัน
เอ๊ะเอ๊
เข้ากัน
ชิมนะครับ
เก้าอ้าวเฮแล้วคนหนึ่งอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับสิ
ค่ะสวัสดีครับ
เออ
ค่ะ
ชิมครับสิครับ
อ้าวน้องพิมพ์อ่ะสวัสดีครับแน่เป็นไงเอาแล้วครับ
ครับ
เอล
ของเท่
ซิมก่อนนะ
โอ้ แล้ว
อืม
อันยังไม่ไหน
อ้าวอ้าวลุยเลย ตักข้าว
ขอโทษ
อ๋อผมผมเอาขนมจีน
เรียก พี่พีเรียกป้ากินด้วย
ผมเอาขนมจีน
อ่าให้พี่ให้พี่ตักให้ลูก
เอาขนมจีนเหมือนกัน
เฮ้ยป้าไม่ต้อง
ผมจัดจาน
ครับ
จัดจานมา
ป้าจะส่งให้ละ
ขนมจีนด้วยกิน.